สวัสดีค่ะ ขอแนะนำท่านเข้าสู่ช่องสไตล์ยายตุ๊ก วันนี้เราได้สั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์นะคะ บางครั้งก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ซื้อผ่านออนไลน์เนาะ เราไม่มีเวลาที่จะเข้าไปซื้อในในห้างหรือในร้าน การซื้อผ่านออนไลน์ก็มีประโยชน์อยู่สะดวกสบายนะคะ แต่เราก็เสี่ยงว่าเราจะได้รับสินค้าตรงตามที่สั่งไหม หรือสินค้าที่เราได้รับมาจะมีการบุบสลายไหมนะคะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูการบรรจุหีบห่อก่อนนะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยบุบสลาย จำไม่ได้นะคะว่าสั่งซื้ออะไร แต่ที่แน่ๆ สั่งซื้ออยู่สองชิ้น ชิ้นแรกมั่นใจว่าได้สั่งซื้อสายชาร์จจักรยานไฟฟ้านะคะ แต่กดกดดูมันเป็น เป็นเป็นนิ่มๆ เหมือนเป็นผ้า แต่อีกด้านหนึ่งเป็นเป็นกล่องอยู่นะคะ นี่เป็นกล่อง เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้าข้างในนะคะว่าจะใช่สายชาร์จจักรยานไฟฟ้าหรือไม่อย่างไรนะคะ ติดตามรับชมด้วยกันค่ะ เริ่มแกะกันแล้วนะคะอ๋อ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย นึกว่าเป็นสายชาร์จจักรยานไฟฟ้า ที่ไหนได้จำได้แล้ว เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาวนะคะ ผิดคาดเลยนะคะ สั่งซื้อสินค้าหลายอย่างจำไม่ได้เราก็กดดูเป็นกล่องเนาะ เราก็คิดว่าเป็นกล่องใส่ใส่ไอตัวสายชาร์จจักรยานไฟฟ้า แล้วก็เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นนิ่มๆ ที่ไหนได้เราลืมไปว่าเราสั่งแชมพูปิดผมขาว แล้วก็สั่งผ้าคลุมผมด้วยสองผืนนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็พอดีแหละคลิปเจ้าของผลิตภัณฑ์บอกว่าให้ทำคลิปด้วย ก็แสดงว่าเราได้สินค้าตรงปกนะคะ ได้สินค้าตรงปก เราสั่งหมวกคลุมผมเวลาเราเวลาเราสระผม ปกติผู้หญิงเนาะสระผมเสร็จแล้วก็จะใช้ผ้าเช็ดตัวโพกหัวเอาไว้เพื่อให้น้ำสะเด็ด นี้เขาก็มีหมวกคลุมผม ให้มีจำหน่ายด้วยก็เลยสั่งมาสองชิ้นนะคะสองชิ้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะสองชิ้นหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะแต่เราไม่ได้เลือกสีทางร้านคละสีให้ นี่ค่ะตัวอย่าง ได้สินค้าตรงปกอยู่นะคะ แต่คงจะพูดถึงบริษัทที่นำส่งได้นะคะเราไม่ได้ทำให้บริษัทเขาเสียหายนี่ค่ะเป็นผ้า ขนหนูคลุมผมนะคะ ก็เราก็ต้องการเราอยากได้พอดีเลยเขาซื้อหนึ่งแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผืนละ ชิ้นละชิ้นละหนึ่งร้อยบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เท่ากับชิ้นละห้าสิบบาทเนาะ เราไม่ได้เลือกสีแต่ก็ได้สีที่ถูกใจอยู่โอเคอยู่ ได้สีชมพูกับสีสีเทา สีเทานะคะ ปกติก็จะใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะ โพกหัวเอาไว้เวลาสระผมนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของ แชมพูปิดผมขาวเดี๋ยวดูข้างในก่อนนะคะว่า ว่าสมบูรณ์แบบไหม ในเมื่อทางร้านบอกว่าให้ทำคลิป เราก็จะทำให้จนเราดูผลิตภัณฑ์ข้างในว่าสมบูรณ์ไหมกล่องอาจจะสมบูรณ์แต่ข้างในก็อาจจะไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะสมบูรณ์แบบทุกประการ นะคะ สมบูรณ์แบบทุกประการนะคะก็เคยใช้มาหลายๆยี่ห้อแชมพูปิดผมขาวนะคะก็ไม่ได้ยึดถือว่าต้องใช้ยี่ห้อไหนตายตัวนะคะ อายุมากแล้วผมก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะสรุปว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ ตามปกตรงปกอยู่นะคะ สินค้าแพ็คมาอย่างดีเลยบริษัทก็แพ็คส่งมาอย่างดีแล้วก็บริษัทนำส่งก็ส่งสินค้าให้เราอย่างปลอดภัยนะคะเพราะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีสินค้า แตกหักพังเสียหายเพียงแค่ว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสายชาร์จจักรยานไฟฟ้านะคะ คลิปนี้เราก็ ทำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ